เขาว่ามี บุคคล ที่วิ่งแล้วไม่งาม มีอยู่สี่อย่าง หนึ่งพระราชา วิ่งแล้วไม่งาม สองช้าง ที่ตกแต่ง มีเครื่อง ต่างๆอยู่บนข้างหลังช้างแล้ว มีผ้าคลุมต่างๆ อีกอย่างก็พระภิกษุ วิ่งก็ไม่งาม อย่างสุดท้าย คือสติ วิ่งแล้วไม่งาม คราวนี้เวลาเราปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ควร นะครับไม่ควรวิ่ง ควรจะกำหนด ได้ยินหนอได้ยินหนอได้ยินหนอ แล้วก็ค่อยเดิน อย่าคิดว่าเสียงเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเรากำลังทำสมาธิ อยู่กับลมหายใจอย่างเดียวเนี่ย ก็ไม่ควรจะให้มีเสียง แต่ถ้ามีเสียงแล้วเราก็กำหนด รู้ในการในการได้ยิน เสียงจะเป็นอุปกรณ์ที่ดีสำหรับการ กำหนดรู้ ดังนั้นไม่ใช่ ไม่มีเหตุผลในการที่เราจะรีบร้อนในการที่จะมาปิดเสียง เวลามีเสียงดังจากโทรศัพท์ อันนี้ก็เป็นอดีตไปแล้วนะ ก็เอามาพูดนิดหนึ่งเพื่อให้เราให้สอดคล้องกับธรรมะ ให้สอดคล้องกับวิถีในการปฏิบัติ คราวนี้พูดถึงอดีต เราก็มีอดีต อดีตเมื่อวาน เมื่อชั่วโมงที่แล้ว เมื่อวาน เมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อปีที่แล้ว สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี ไปจนถึง ช่วงที่เรา จำความได้ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เรา ผ่านมาแล้ว แล้วเราก็จำได้ เป็นอดีต เป็นอดีตของ บุคคล หรือว่าเป็นอดีตของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แต่อดีต ที่เลยกว่านั้นก็เป็นอดีตชาติ อดีตชาติชาติต่างๆที่เรารับรู้ คือคติในทางพระพุทธศาสนา ก็เชื่อว่า ภพชาติ มีอยู่จริง ภพชาติ หลังความตายมีอยู่จริง อันนี้เราก็ต้องมา พิจารณา ภพชาติในแง่มุมของความคิด คือภพชาติในอดีต ก่อนที่เราจะมาเกิดนะเรารับรู้ไม่ได้นะ เพราะว่ากลไกของ การรับรู้เราไม่สามารถไปรับรู้ได้ เขาว่ายกเว้นพระพุทธเจ้า แม้กระทั่ง พระอริยสาวกต่างๆ พุทธเจ้าก็ไม่ให้ ไม่ให้แสดงความรู้ในเรื่องของ อดีตชาติ เพราะไม่งั้นก็คงจะมีผู้กล่าวอ้างมากมายเหลือเกินว่าตัวเองระลึกรู้ ในด้านต่างๆ แล้วก็จะมีผู้แสวงหาผลประโยชน์ มากล่าวอ้าง เพื่อให้คนเชื่อถือ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงห้าม เรียกว่าไม่ให้แสดงฤทธิ์ในด้านนี้ คราวนี้ในเรื่องของ ของภพของชาติเนี่ย ก็ได้ยิน นะ ครูบาอาจารย์ บางรูปก็พูดถึง ภพในทางความคิด ภพในทางความคิด ก็เป็นอย่างไร ท่านเปรียบเทียบว่าเมื่อเราคิดครั้งหนึ่งเนี่ย ภพ ก็คือมี มีที่อยู่แล้ว ก็ต้องมีการเกิดมีชาติเกิด เมื่อมีชาติก็มีชรามรณะตามมา ชรามรณะในที่นี้นะไม่ใช่ความแก่นะ มรณะก็ไม่ใช่ ในเรื่องของความตายแต่เป็นเรื่องของการเกิดแล้วก็ต้องมีความเสื่อม มีการดำรงอยู่แล้วมีความเสื่อม แล้วก็ดับสิ้นไป ความคิดก็เช่นเดียวกัน เกิดขึ้นดำรงอยู่แล้วก็ดับสิ้นไป ในวันวันหนึ่งเรามีความคิดมากมายเหลือเกิน ดังนั้นภพชาติ ในทางความคิดเนี่ยมากมายเหลือเกิน คราวนี้การจะดับ ภพชาติทางความคิด เราก็ต้องเริ่มมาจาก กระบวนการ ดับภพชาติทางความคิดที่มันเป็นอกุศลก่อน เช่นท่านนั่งดูกำหนดรู้ ลมหายใจเข้าออก หรือบางท่านก็อาจจะกำหนดท้องพองยุบ สิ่งที่ เกิดขึ้นในขณะที่เราภาวนาอยู่นั้น ก็จะมีความคิดแทรกเข้ามา เป็นระยะระยะ มีความเผลอมีความคิด คิดเรื่องอดีต คิดเรื่องอนาคต หรือการปรุงแต่งต่างๆอยากทำนู่นอยากทำนี่ เมื่อเกิดแล้วเรากำหนดรู้ ความคิดก็ดับไป แต่ถ้าเราไม่กำหนดรู้ เราก็จะหลงไปนะ เพลินไปกับความคิดนั้น ท่านเปรียบเทียบ เหมือนท้องนา ท้องนาถ้าหว่านเมล็ดข้าวไป ความเพลินนี้ก็หมายความถึงน้ำ ที่หล่อเลี้ยงเมล็ดข้าว ในผืนนานั้น เมล็ดข้าวย่อม เจริญงอกงามกลายเป็นต้นขึ้นมา ในขณะที่เรากำลังเพลินอยู่กับความคิดนั้น โดยมากเราก็จะเพลินอยู่ในส่วนที่เรียกว่า ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีหรือว่าความหลงก็ดี ซึ่งก็อยู่ในส่วนของอกุศล เราจะห้ามไม่ให้คิดก็ไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าก็ประทานวิธีการให้เราว่าให้เรากำหนดรู้ ว่าเราคิด หากเราทำบ่อยๆ ทำจนคุ้นเคยมีความคิด เพราะว่าผู้ที่นั่งปฏิบัตินั้น ความคิดจะผุดขึ้นมาเป็นระยะระยะเมื่อ ทำไปทำไปความคิดก็จะน้อยลงน้อยลง แต่มันก็มหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อมันมีความคิดลดน้อยลงไปแล้ว สติ สัมปชัญญะเรามั่นคงขึ้นแล้ว สภาวะญาณ ของเราก็ก้าว ผ่านช่วงระยะต่างๆสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป เอาสิ่งหนึ่งที่มันเป็นจะเป็นปรากฏการณ์ให้ประจักษ์สำหรับผู้ปฏิบัติที่ทำจริงจัง ก็คือมีความคิดท่วมท้นออกมา เราจะเป็นความคิดในอดีต เราจะเรียกว่าอดีตชาติก็ได้แต่เป็นอดีตชาติในชาตินี้ ก็คือเป็นการกระทำของเรา ที่เคยผ่านมาในอดีต ตั้งแต่เราเป็นเด็กก็ตามเป็นหนุ่มก็ตาม เป็นสาวก็ตาม ตามช่วงวัยต่างๆ เหตุการณ์ที่ผิดพลาดเหตุการณ์ที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายจะผุดโผล่ขึ้นมา นับครั้งไม่ถ้วน สำหรับผู้ปฏิบัติที่คุ้นเคยแล้วก็คือกำหนดรู้ กำหนดรู้เฉยๆ เมื่อกำหนดรู้เฉยๆความคิดที่เป็น อกุศลทั้งหลายก็จะดับไป ดับไปทุกครั้งที่ผุดโผล่ขึ้นมา ในบางช่วงขณะความคิดจะผุดขึ้นมา เหมือนรูป มากมายในการที่ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาให้เรากำหนดรู้ แล้วก็จางหายไป ตรงนี้เราเป็นส่วนสำคัญเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการชำระจิต กระบวนการชำระจิตจริงๆแล้วมันก็เริ่มตั้งแต่เราเริ่มนั่ง เราเริ่มภาวนา แต่กระบวนการที่ลึกซึ้งจะชำระจิต ของเราให้สะอาดผุดผ่องขึ้นมา กลับไปสู่จิตเดิมนั้นก็คือกระบวนการที่ผ่านการฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีก และจิตที่เป็นเมตตาก็จะเข้ามาแทน จิตที่เป็นกุศลก็จะเข้ามาแทน ในส่วนของ จิตที่เป็นอกุศลก็จะถูกชำระ ให้จางไปหมดไปหมดไปจากจิตใจของเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ให้น้อยลง น้อยลง น้อยลงเรื่อยๆ อันนี้ให้เราเข้าใจในเรื่องของกระบวนการเหล่านี้ เราจะได้มีความมุ่งมั่นในการ เดินก้าวต่อไปนะ เพราะสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบนั้นเป็นสิ่งที่เป็นปัจจตัง เป็นสิ่งที่ประสบ ด้วยตนเอง เอามาพูดบอก ก็บอกว่าเป็นแนวทางนะให้เรามีกำลังใจ แต่ในการที่เราจะมีประสบการณ์ตรงแล้วก็ควรจะ เกิดขึ้นด้วยตัวของเราไปประสบเอง ยิ่งทำมากเท่าไหร่ จิตก็จะเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งทำมากเท่าไหร่เราก็จะมีประสบการณ์ ที่เราเห็นประสบด้วยตัวเองมากขึ้น และสิ่งนี้ก็เป็นชัยชนะ แต่ละครั้งแต่ละช่วงเวลา ที่เราได้ปฏิบัติ เป็นชัยชนะน้อยๆที่จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆขอให้ยืนหยัดในการปฏิบัติ แล้วก็เห็น ความสำคัญ เห็นเป้าหมายในชีวิต เพราะทุกคนต้องมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน ก็เชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ในสถานที่นี้ก็ได้ทำงานประกอบอาชีพมา ผ่านระยะเวลาของการทำงานมามากบ้างน้อยบ้าง ก็มีความมั่นคงในชีวิตพอสมควรแล้ว แต่ความมั่นคงทางด้าน ภายในของตนเอง ยังต้องได้รับการพัฒนา ต่อๆไป อาตมาก็กล่าวมาเพื่อให้กำลังใจพวกท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจปฏิบัติสืบต่อไป